เรากำลังเจาะลึกถึงหนึ่งในแง่มุมที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์และการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดของการเดินทางของเปลวไฟแฝดหลังจากการแยกจากกันใครกันที่ลงมือปฏิบัติเพื่อกลับมาพบกันอีกครั้ง พลังชายศักดิ์สิทธิ์หรือพลังหญิงศักดิ์สิทธิ์ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเดินทางของเปลวไฟแฝดเราขอชี้แจงสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง พลังชายศักดิ์สิทธิ์และพลังหญิงศักดิ์สิทธิ์คือพลังงานไม่ใช่เพศสภาพทางกายภาพพลังงานเหล่านี้ มีอยู่ทั้งในผู้ชายและผู้หญิงเพียงแต่มีความสมดุลที่ต่างกัน ดังนั้นบุคคลที่มีพลังชายศักดิ์สิทธิ์สามารถอยู่ในร่างหญิงได้และบุคคลที่มีพลังหญิงศักดิ์สิทธิ์สามารถอยู่ในร่างชายได้ การแยกจากกันแม้จะเป็นความท้าทายอย่างเหลือเชื่อแต่กลับมีพลังมหาศาลสำหรับเปลวไฟแฝดทั้งสองในช่วงเวลานี้ทั้งพลังชายศักดิ์สิทธิ์และพลังหญิงศักดิ์สิทธิ์จะเติบโตอย่างลึกซึ้งเยียวยาและเรียนรู้เป็นช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญตนเองการทำงานภายในอย่างลึกซึ้งและการตื่นรู้สู่ความเข้าใจที่สูงขึ้นเกี่ยวกับการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ ขณะที่เรากำลังก้าวผ่านช่วงการแยกทางนี้ คำถามทั่วไปก็ผุดขึ้นมา ใครจะก้าวแรกสู่การกลับมาพบกันอีกครั้ง นี่ไม่ใช่คำถามที่มีคำตอบเดียวที่ชัดเจนการเดินทางของเปลวไฟแฝดแต่ละครั้งล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบทบาทของจิตวิญญาณชายและจิตวิญญาณหญิงอันศักดิ์สิทธิ์อาจเปลี่ยนแปลงไปตามจังหวะสถานการณ์ และช่วงที่ฝาแฝดแต่ละคนกำลังเติบโตสำหรับบางคนจิตวิญญาณชายอาจเป็นก้าวแรกสำหรับบางคนจิตวิญญาณหญิงอาจเป็นก้าวแรก และยังมีช่วงเวลาที่ฝาแฝดทั้งสองรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ดึงดูดให้กลับมาพบกันอีกครั้งในเวลาเดียวกันนี่คือความงดงามและความลึกลับของจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ รับชมจนจบวิดีโอเพื่อเรียนรู้ทั้งหมด หลังจากแยกทางกันมาหลายปีเปลวไฟแฝดคู่หนึ่ง ก็เริ่มรู้สึกถึงความปรารถนาอันแรงกล้าอย่างลึกซึ้งที่อยากจะกลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งแม้ว่า ทั้งคู่จะกำลังอยู่ในช่วงเยียวยาและพัฒนาตัวเอง พวกเขาเริ่มคิดถึงเปลวไฟแฝดของตนอยู่ตลอดเวลาแม้ในยามที่ไม่ได้ตั้งใจพวกเขาอาจฝันถึงเปลวไฟแฝดสัมผัสได้ถึงพลังหรือรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่มองไม่เห็น แต่นั่นไม่ใช่แค่ความคิดแวบเดียวแต่เป็นพลังแม่เหล็กอันทรงพลังที่ผลักดันให้พวกเขาลงมือทำ และในขณะเดียวกันเปลวไฟแฝดของพวกเขาก็อาจกำลังประสบกับบางสิ่งที่คล้ายกัน พวกเขากำลังครุ่นคิดถึงความก้าวหน้าที่ผ่านมาการเติบโตในเส้นทางชีวิต และการจากลาได้เปลี่ยนแปลงพวกเขาไปอย่างไรพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับบทเรียนที่ได้เรียนรู้และพลังที่ได้รับทั้งคู่เริ่มตระหนักว่าพวกเขายังคงเชื่อมโยงกันมาโดยตลอดและตอนนี้เวลาแห่งการกลับมาพบกันก็ใกล้เข้ามาแล้ว ทันใดนั้นเปลวไฟแฝดคู่หนึ่งก็ยื่นมือออกไปบางทีอาจเป็นข้อความเสียงเรียกหรือแม้แต่คำอธิษฐานและพวกเขาก็ค้นพบว่าเปลวไฟแฝดอีกคู่ก็รู้สึกแบบเดียวกัน ในขณะนั้นจักรวาลก็เชื่อมโยงกัน ฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างคุณเคยกลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากแยกทางกันไหม คุณได้รับข้อคิดหรือบทเรียนอะไรบ้างระหว่างทาง มาแบ่งปันสนับสนุนและสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันกันเถอะ ทีนี้ลองมาดูบทบาทของความเป็นชายในเรื่องนี้กัน ในพลวัตของเปลวไฟแฝดหลายๆแบบความเป็นชายศักดิ์สิทธิ์ย่อมเป็นฝ่ายก้าวแรกสู่การกลับมาพบกันอีกครั้งเขาคือพลังที่มุ่งเน้นการกระทำ ผู้ที่ริเริ่มตัดสินใจและนำทางไปข้างหน้า แต่ความจริงก็คือในช่วงแรกของการเดินทางหลายๆ ครั้งความเป็นหญิงศักดิ์สิทธิ์มักจะเป็นฝ่ายยื่นมือออกไปก่อนเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดความปรารถนาที่จะเชื่อมต่อกันอีกครั้งเยียวยาและรัก แรงกระตุ้นนี้มักเกิดจากความรักอันลึกซึ้งหรือความต้องการที่จะยุติความสัมพันธ์แต่เมื่อความเป็นหญิงเป็นฝ่ายยื่นมือออกไปเสมอมันอาจสร้างความไม่สมดุลได้ความเป็นชายอาจกลายเป็นฝ่ายรับคาดหวังให้ความเป็นหญิงทำงานทางอารมณ์ นี่คือจุดที่ความเป็นหญิงได้เรียนรู้บทเรียนอันทรงพลังนั่นคือการเชื่อมั่นในกระบวนการเชื่อว่า เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมความเป็นชายศักดิ์สิทธิ์จะลุกขึ้นมาและลงมือทำ ในระหว่างนี้ฝ่ายหญิงควรมุ่งเน้นไปที่การเยียวยาการเติบโต และการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เธอไม่รอคอยอย่างเฉื่อยชาเธอใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเองและมีพื้นที่ส่วนตัว สิ่งนี้เปิดโอกาสให้ฝ่ายชายได้เติบโตทั้งในด้านความแข็งแกร่งความชัดเจนและจุดมุ่งหมาย ดังนั้นเมื่อเขาก้าวออกมาข้างหน้ามันจึงมาจากความจริงและความสอดคล้องภายใน เมื่อพลังชายอันศักดิ์สิทธิ์แผ่ออกมาจากสถานที่แห่งนี้ความไว้วางใจจะยิ่งลึกซึ้งยิ่งขึ้นเสริมสร้างสายสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและวางรากฐานสำหรับการกลับมาพบกันอีกครั้งอย่างสมดุลและแข็งแรง ทีนี้ลองมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการกลับมาพบกันอีกครั้งในอดีตกัน เปลวไฟแฝดหลายคนมีเรื่องราวคล้ายๆกันคือการแยกจากกันอันยาวนานตามมาด้วยการเชื่อมต่อที่งดงาม และทรงพลังช่วงเวลาที่ต้องอยู่ห่างกันกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโอกาสให้เปลวไฟแฝดแต่ละคนได้เผชิญหน้ากับเงามืดของตนเองเยียวยาอย่างลึกซึ้งและเปลี่ยนแปลงชีวิต เมื่อพวกเขากลับมาพบกันอีกครั้งการเชื่อมต่อจะให้ความรู้สึกใหม่แข็งแกร่งขึ้นมั่นคงในความจริง บางครั้งเปลวไฟแฝดคนหนึ่งอาจตระหนักได้ว่าในการกลับมาพบกันอีกครั้งในอดีตสิ่งต่างๆดูเหมือนจะเป็นไปเพียงฝ่ายเดียวเปลวไฟแฝดคนหนึ่งมักจะเริ่มต้นก่อนเสมอในขณะที่อีกคนเป็นเพียงผู้รับแต่เมื่อทั้งสองก้าวเข้าสู่บทบาทของตนด้วยความไว้วางใจความเป็นผู้ใหญ่และศรัทธาในจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป แล้วใครกันที่ลงมือทำหลังการแยกทาง บุรุษศักดิ์สิทธิ์หรือสตรีศักดิ์สิทธิ์ ความจริงก็คือทั้งสองอย่าง มันไม่ได้เกี่ยวกับบทบาทแต่มันเกี่ยวกับพลังงานมันเกี่ยวกับความสอดคล้องมันเกี่ยวกับเปลวไฟแฝดแต่ละดวงที่ทำหน้าที่ภายในเชื่อมั่นในจังหวะเวลาและทำตามการชี้นำของจิตวิญญาณ ไม่ว่าบุรุษหรือสตรีจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนสิ่งสำคัญที่แท้จริงคือการเดินทางภายในการกลับมาพบกันเกิดขึ้นเมื่อทั้งคู่พร้อม เมื่อทั้งคู่ได้รับการเยียวยา เมื่อทั้งคู่สอดคล้องกับตัวตนสูงสุดของตน หากการกลับมาพบกันตอนนี้ ดูเหมือนยังห่างไกลจงเชื่อมั่นในเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างที่ควรจะเป็นคุณไม่ได้โดดเดี่ยวจักรวาลรู้ดีถึงหัวใจของคุณ ทุกช่วงเวลาทุกน้ำตาทุกความก้าวหน้ากำลังนำพาคุณไปสู่การกลับมาพบกันอันศักดิ์สิทธิ์ หากข้อความนี้สื่อสารกับจิตวิญญาณของคุณฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์คุณเคยมีประสบการณ์การกลับมาพบกันหลังการแยกทางหรือไม่ คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง มาสนับสนุนและยกระดับกันและกันผ่านเรื่องราวของเรากันเถอะ การเดินทางครั้งนี้ไม่ง่ายเลยแต่มันก็คุ้มค่า ดังนั้นจงก้าวต่อไปเยียวยาตัวเองต่อไปและเปล่งประกายต่อไป และอย่าลืมกดติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนและแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่อาจต้องการกำลังใจเล็กๆน้อยๆบนเส้นทาง Twin Flame ของตัวเอง ขอให้ได้รับพรและพบกันใหม่